ตอนนี้นะครับทุกคนพวกเราติดอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ยักษ์นะครับสี่คนเราต้องหาวิธีออกนะครับไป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 ตรงเลยมันมีทางนี้ทางเดียวพี่
เฮ้ย
วิ่งไงพี่เนี่ยมันไม่รอดเห็นไหม
เอ้ย
ตอนนี้นะครับทุกคนพวกเราติดอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ยักษ์นะครับสี่คนเราต้องหาวิธีออกนะครับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นถ้าเราออกไม่ได้เราตายนะครับทุกคนเข้าใจไหม
เข้าใจว้าเอ้ยเอ้ยเอ้าเอ้ย
เย้โอเคโอเคยศยศ เงียบเงียบเอ้า อ่าแล้วลงไปแล้วไงนี่ครับทุกคนนี่คือตู้ล็อกเกอร์ยักษ์นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือตอนนี้ช้าอยู่ใช่ไหมครับถ้าเป็นช้าอีกวันหนึ่งเท่ากับเราหมดเวลาเลยนะครับเข้าใจไหมคือใครผ่านก็ผ่านใครไม่ผ่านทันยี่สิบสี่ชั่วโมงคนนั้นก็จะแพ้ตายไปนะครับทุกคนโอเคก็คลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง
เอ้า
หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์เลยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคอมเมนต์ผู้โชคดีไปนะครับคอมเมนต์เกี่ยวกับอะไรก็ได้นะครับทุกคนชอบคลิปแบบนี้ไหมข้างหน้าอยากให้อยากให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวแปะไว้ได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ไหนนะครับไปทุกคนเริ่มกันเลยเราต้องจอดจากล็อกเกอร์ยักษ์
โอ้ย
เฮ้ยเสียงดังเสียงดัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไปไป
ด่านแรกครับเป็นด่านเออเอ้ย
โอ้ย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  จะตายจะตาย
โอ้ยจะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอย่าดันกันดิอ้าวตายหนึ่งตายหนึ่งอันนี้
หน้าตายนี่ตาย อ้าว
โอ้ย
คือเป็นด่านเขาวงกตเขาวงกตไฟดูดนะครับโอ้ยแล้วมันจะตายแล้วไง
เอ้ย
โอ้ยเจ็บโอ้ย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 
ไป เอ้ยสวิตช์อะไรอ่ะ สวิตช์อะไรก็ไม่รู้นะครับเฮ้ยเขาวงกตไปเล่นในล็อกเกอร์ที่ไหนเขามีเขาวงกตกันยังวะแล้วผมวิ่งยาวผมไม่สนแล้วเฮ้ยเอ้ย
อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไอเดี๋ยวรอผมก่อน
ว้ายจะตาย
โอ้ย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 
โอ้ย
ไปทาง
โอ้ย
โอ้ยจะตายแล้ว
ไหนวะเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยไม่รอด
โอ้ย โอ้ยโดนช็อตอ่ะ
เฮ้ยมันยากอย่างวะ
มาคนทำแบบเป็นกากเฮ้ย
โอ้ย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 ไปแล้วเอ้า
อุ้ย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 
เอ้าใครปิดสวิตช์
อุ้ย
อ้าวเฮ้ยใครเดินผ่านสวิตช์เปล่าเอาก็ตอนแรก
ใครปิดสวิตช์ พี่นนท์น่ะ
จะรู้ไหมก็นึกว่ามันสับอยู่แล้วไม่พูดอะว่าเอ้ยผมสับสวิตช์เลยนะไม่ต้องพูดไม่ต้องสับกลับนะปากก็มีก็พูดสิมาเอ้ยไปสับสวิตช์ดิ
เอ้า เอ้า เอาใครก็ได้ไปสับสวิตช์หน่อยพี่พี
พีพีไปสับสวิตช์ให้หน่อย
ตรงไหนอ่ะ
โอ้ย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 
เออ ประมาณฝั่งซ้ายประมาณฝั่งเนี้ย ซ้าย
ไม่ไม่ฝั่งขวาขวาไม่ใช่หรอ
ซ้ายเนี่ยซ้ายพีอะซ้ายพี
เนี่ยเนี่ย เออซ้ายพีเออซ้ายซ้ายพี่พีพี่
มาเนี่ยผมเสี่ยงดวงไป
เอ้ยเดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปเอาเองก็ได้
เออ
เออโอ้โห
ไหนวะ
ว่า
โอ้
อยู่
มี
ยโอ้ย
ตรงไหน
ไม่พูดว่ามาฮะ
อ้าว
โอ้ย โอ้ยจะตายแล้ว
ขอโทษได้ไหม
เออ โอ้ย
ทางนี้ป่าวะ
เออ
อ่าเนี่ยครับ
อ้าว
เฮ้ยไม่ได้เลยเฮ้ยใครตายเยอะสุดกากนะโอเค
อ้าว
อ๋อ
เออเพิ่งพูด
ไปดู
กลับมาทำไมอ่ะเออเออเออเอามามาเจอมา
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไปทางไหนเนี่ย
โอ้ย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 อ
ว้า
โอ้ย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 
ยาอยาอยาอยาขอร้อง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 
ไปตายซะมา
โอ้
ขอร้องได้ไหม
โอ้ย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 
พี
ขอร้อง
จะตายจะตายจะตาย
จะตายแล้วเอาผมสั่นแล้ว
เฮ้ย
ไปไปหยุดลงลงมาอันนี้คือเขาวงกตนะครับแต่ว่าจะเป็นเขาวงกตแบบบล็อกล่องหนป่ะเฮ้ยไม่ใช่
เออ
ทางนี้
โอ้ย
อ๋อไปดิ
แล้วก็ทางไหนตรง เฮ้ย
ผู้ชึบผู้ชึบ
ง่ายไปไหมเนี่ยพีพีตามมาเลยพีวิ่งตรงเลยพีวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงเลยวิ่งตรงเลยไปได้ตรงตรงตรง
ตรงตรงทางไหน
ก็ตรง
แน่แน่แน่
มานี่เดี๋ยวผมโชว์เองไปทางนี้เอ้ย
ตายแล้วป่ะอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยชึบ
เอาทางไหนวะเนี่ย
อ้าว
เอาโหยากจังวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ผิดทางเอ้ยทางนี้มันทางตันว่ะทุกคน
ชึบ
อ๋อทางนี้ทางนี้ป่ะ
เบียเบียดิ
เออ เฮ้ยห้ามทีพีได้ไหมเพราะว่าเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงนะใคร
ยังยังไม่ได้เบียด
เออ
ใครใครอยู่อีกชายวันนึงก็คือคนนั้นแพ้ โดนลงโทษไปมีบทลงโทษไหมเอาเฮ้ยมันไปไม่ได้อ้าวนี่ไง
เฮ้ย
เอ้า
ว่าฉลาดมากเออทางนี้แหละน่าจะทางนี้พี่เออไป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 ตรงเลยมันมีทางนี้ทางเดียวแล้วพี่
อ้าว เฮ้ย
วิ่งไงพี่เนี่ยมันไม่รอดเห็นไหม
เอ้ย
อ่าพีพีทีพีมาพีค่อยให้พีนะให้พีนะเพราะว่าพีแบบเป็นคนใจบุญไป
อ้าวแล้วผมไม่บุญยังไงอะ
ไม่อ่ะไม่รู้อ่ะก็เมื่อกี้พี่ตีพีตกอ่ะเพราะนั้นอ่า
<laughs>
เออ
ตอนนั้นโชคดีหาทางมาเองฮึบ
ดีว่ะ
โอ้โห
ยังไงวะอ๋ออย่าง
แล้วเป็นรั้วด้วยเอ้
โอ้
อันนี้
ย
ดีว่ะ
คืออะไรอ่ะเงี้ยวโอเคเฮ้ยเดี๋ยวมันตอนมืดแล้วป้าเมื่อกี้เฮ้ยตอนมืดเลยทุกคน คือตอนมืดแล้ว
<laughs> อยากตายว่ะ
ทางไหนวะ
<laughs>
ทางไหนวะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อกระโดด
โอ้โห
ปึ๊บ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 
ยากเกิน
โอเคผ่านทุกคน
เล่นจนวิ่งได้แล้วอะตอนเนี้ย
โอ้ยตก
เอ้ยทาง
นะ ปึ๊บขึ้นก่อนทุกคนครับ
ทางไหนวะ
เฮ้ยมันจะทันบอกว่าเฮ้ยจะใช้วันหนึ่งเลยนะเว้ย
โอ้ย
มีบทลงโทษบทลงโทษอะไรคิดเลยเอางี้ทุกคนเราคิดบทลงโทษมาเลยไหม
เฮ้ย ลงโทษอะไรอ่ะ
อ่ะทุกคนเขียนบทลงโทษลงในนี้ครับเขียนบทลงโทษเอามาหนึ่งอย่างโอเค
ถาม
โอเคพี่
เฮ้ยแต่อย่าเพิ่งรีบเขียนเพราะว่ามีเวลาเฮ้ย
เออว่ะ
เฮ้ยทุกคนมันมืดแล้วโอ้โหมันก็ไปยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ยากมาก
งดเย็ด
เฮ้ยอันนี้ไปไงเนี่ยเฮ้ยอันนี้ไปได้ไปน่ะ เอาก็ไปได้นี่เออคนทำแมปครับคนทำแมปฉลาดหรือเปล่าครับทางนี้มันก็โดดได้ครับ
ชึบ
เฮ้ยเฮ้ยยูโร
คนทำแมป เอ้าโอ้ไม่น่าพูดเลยตาย
ใจร้อนว่ะ
โอเคทุกคนอันนี้คืออะไรอยู่วะเนี่ย ลงไปทางนี้เหรอ
โอ้ยโคตรยากเลยครับพี่น้อง
อันนี้คืออะไรอ่ะลงไปหาน้ำ dropper
โอ้ย
เอ้ย
ครับทุกคน อ้าวผ่านแล้วเรียกเดียวผ่านอันนี้คือน่าจะเป็นข้างอันนี้น่าเป็นข้างในล็อกเกอร์แล้วนะครับมีอะไรไหมเนี่ยถุงเท้าเหรอเฮ้ยทางออกอยู่ไหนอะไม่มีทางออกเหรอ
ใครเขาทำครับเนี่ย
โถ
โอ้ย
โถคนทำ map โถ
ครับ
ลงมา dropper แล้วมีทางออกไหมอันนี้คนทำ map ครับผมถามคนทำ map อ้าวอันนี้ก็ผ่าน
ไม่มีพี่อันนั้นคือผ่านเลย
อ้าวผ่านแล้วครับผมผ่านแล้วโอ้ยครับที่หนึ่งดีซีโร่ครับเฮ้ยมืดแล้วทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าช้าๆเมื่อไหร่คนนั้นโดนลงโทษนะ
โอ้ ย
ดีว่ะพี่
เฮ้ยผ่านแล้ว
ไม่ผ่านเฮ้ยแต่ตรง
เฮ้ย
เอ้า
เนี้ยตรง
เอ้า
เอ้าเอ้าทำไม
โอ้ยโอ้ยตรงนี้ง่ายถอยดิ
อ่าเอาโอ้ยทำพี่ทำไมอะ
เอ้าทำไมวาผ่านวะ นี่ครับไหนลองตอนนี้ครับที่สอง
เฮ้ยไปไงมาน่ะ
โอ้โห
คนตามมาติดๆก็โอ้นี่ครับ
โอ้ย
นี่นี่วาคนฉลาดวา
ไปไงอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่แม่
อ้าว
<laughs> มันไปไม่ได้วาทางนั้นเนี่ยทางซ้ายไปไม่ได้นี่ครับทุกคนอยู่ด้วยกันครับยูโรตามมาติดๆมา
อ่ะ
เฮ้ย
แล้วครับ
มาแล้ว
โดดไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวผมดูไปทางให้ครับยังยังมืดอยู่นะครับยังมืดอยู่
โอ้
อ้าว
หงุดเงียด
ไอ้พาโดดยังไงวะโดดไม่เป็น
มาซ้ายไปไม่ได้มันโดนกำแพงมาตกนะ
โดด แล้วไปไงอ่ะตรงนี้ไปไงอ่ะเอ้ยตรงนี้ไปไงอ่ะ
ก็กระโดดให้ ให้หัวมันต่ำๆไง มาต้องกระโดดลงเว้ย
ยังไงวะ
ให้อยากให้ทิปนะกดกระโดดเกาะรั้วไปเลย
กระโดด
<laughs>
อะ
อ๋อฮะ
เกาะรั้วได้กดชิป
อ๋อให้ก่อรั้วไปโอ้โหเออ
อันนี้มาพี่มีทีทิ้งหนึ่งมาง่ายมากลับมาที่เดิมมากลับมาที่เดิม
อ้าว
เออ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่มามาดูพี่มาประสบการณ์จากคนทำแล้วดู
ยังไง ไหน
เออไอ้โถ
เอ้า
ไอ้ที่มันมากเลยนะอย่างนั้นอะ
โถ
คนคนสร้างแบบลืมครับ
อันนี้คืออะไรเอ้า
ดับเปอร์ดับเปอร์
อ๋อ dropper
โอเคครับ
ไอ้โถเพื่อน
อ๋อน้ำน้ำตาซะด้วยดิ
มาผ่านแล้วมาได้ที่สองเอ้ยเช้ายังเช้ายังยังมืดอยู่ยังมืดอยู่ เอาแล้วว่าเอาแล้วว่า
เอ้ยเอาแล้วโอ้ย
ไม
โอ้โห
่สิ ใกล้เช้ายังวะเฮ้ยพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้ว
ใกล้ยัง
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว
แป๊บนึงเขียนบทลงโทษก่อน
ไม่
เขียนบทลงโทษมัน
มันมันยังไม่วะ
เอ้ยใจเย็น
มันมันยังไม่เช้านะแต่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว
เอ้ย
เขียนบทลงโทษกัน
ขอไม่โหดมากนะ
ได้ได้ได้เอาแบบ
พี่โถพี่ช่วยคิดบทลงโทษหน่อย
บทลงโทษ บทลงโทษนะครับบทลงโทษก็คือ
โอ้ย
ขอไม่แรงมาก
ขอไม่แรงมาก
ไม่แรงใช่ไหม
ขอไม่แรงมาก
แต่ตอนนี้ผมแรงแล้ว
อยากร้องไห้
ด่านที่ยูโรติดอะง่ายสุดแล้ว
อืม
ง่ายสุดแล้วเออ
ง่ายสุดแล้วเหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูพระอาทิตย์ให้ครับเดี๋ยวผมดูพระอาทิตย์ให้เฮ้ย
เกลียดมากเลย
โอ้ย
เอออันนี้นับว่าช้ายังวะแบบประมาณตีห้าประมาณตีห้า
เอ้ยอะไร
โอ้โหชั่วโมงเดียว
ประมาณนี้อะ
อันนี้ประมาณตี
ชั่วโมง
ตีห้าครับตีห้าตอนนี้ตีห้าครับตีห้า
ตีห้าแล้ว
เออผมจะให้ช้าประมาณตีห้าครึ่งครับตอนนี้เช้าแล้วไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอโอกาสอีกรอบนึง
ยังยังยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่าประมาณตีห้าห้าสิบครับตอนนี้
อีกนิดนึง เออ
ไปไปไปเสมอไปเสมอไป
เช้าแล้วเช้าแล้วเนี่ยเช้าแล้วเนี่ยหกโมงครับหกโมง
อ่าเช้าครับเช้าครับเช้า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  เช้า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 ไก่ขัน
หยุดหยุดหยุด โดนโทษ
เอกเอกเอก
สรุปก็คือผมกับวาผ่านนะครับแล้วก็พีกับยูโรไม่ผ่านมา
ตอนนี้แล้วมาผ่านอะไรตอนนี้เนี่ย
อ่ะเอาวาวาวามีบท
ยูโรเพิ่งผ่านเร็วอะ
วาวาบทลงโทษไปดูซินี่อันนี้คือของพี่อ่าอ่านอ่านเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องพูด
ไหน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 
คือลงโทษอะไรเราวะ
นี่เตรียมนะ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 ไหนไหนบ้า
ไป เอ้ยเอาเอาด้วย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 
ไหนเอามาให้พี่อ่านสิ
ผมขอผมขออย่างนี้แล้วกันผมขออย่างนี้แล้วกัน
อันนี้ให้แต่แต่คนเลือกใบไหมอยากได้ของใครไหนดูของวาสิ อุ้ย โอเค
ครับเลย
มีสองใบครับไอใครใครเอา
ไปพี่พีไปดีกว่าไป
ไม่ไม่เลือกพี่เอาของใครพี่เอาของใครสุ่มหรือเลือก
ฮะ เอาของใครดีเอาเอาสุ่มแล้วกัน
อ๋อ เอาสุ่มดีกว่าไป
สุ่มสุ่มสุ่ม
ใช้ดวงนี่ว่า
โอเค สุ่ม
ไปพี่เอาเลย
เอาพี่พีก่อนเลยพี่
มามามา พี่สุ่มอ่ะพี่สุ่มอ่ะยูโรได้นั้นอ่ะยูโรอ่ะพี่อ่านครับบทลงโทษก็คือ
อะไรปะ ขำค้างสองนาทีโอ้โห
โอ้โห
ของยูโรอ่ะ
ของยูโรอ่ะ
ทำค้างหนึ่งนาที
โอ้โหไม่ต่างกันเลย
เพื่อต่างกัน แล้วก็คือนะครับยูโรหนึ่งนาทีเอ้ยสามสิบวินะครับยูโรชอบขำอยู่นะยูโรชอบขำอยู่แล้วไงขำแบบเต็มใจเลยนะเว้ยเดี๋ยวของ
อ่า
โอเคพี่
พี่หนึ่งนาทีนะเดี๋ยวผมจับเวลานะครับแล้วขำพร้อมกันเลยนะครับ
น่า น่า
ครับเอ้ยยืนมองหน้าก็ได้ขยับหัวได้ขยับหัวแล้วขำก็ได้ยืนมองหน้ากัน
ยืนยืนมองหน้ากัน
เลยครับมาเดี๋ยวผมจับเวลานับสามสองหนึ่ง
<laughs> ขำอะไรยูโร <laughs> บ้าปะเนี่ยเฮ้ย
ขยับหัวด้วยดิขยับหัวด้วย
เออไม่มีบ้าวะเนี่ย เออ
<laughs> น่าจะบ้าป่ะยูโร
เออ
เออ
<laughs>
เออบ้าบ้าแล้ว
<laughs>
<laughs>
มัน <laughs> มันน่าจะขำ
ขำอะไรอ่ะขำอะไรอ่ะ
เราขำทำไม
จริงแฮะ
ขำอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยสามสิบวิแล้วยูโรยูโรอยู่ขำอยู่ขำแล้วยูโร
เฮ้ยขำทำไม ขำทำไม
ขำอะไรอ่ะ
ขำทำไมอะโล
ยูโรอยู่ขำครับยูโรอยู่ขำยูโรผ่านแล้วต่อไปเหลือพีครับ
เออยูโรยูขำทำไมวะ โอ้ยทรมานจังเลย
ยูโรอย่าขำครับ
เออจะครบหนึ่งนาทีเนี่ย
เนี่ยสี่สิบวิแล้วรอก่อนขำไปเรื่อย
พี่ไม่เหมือนขำมันร้องไห้อยู่อะ
<laughs>
<laughs>
อะไรเนี่ยเฮ้ยล้อเลียนเหรอเออเออเฮ้ย
เฮ้ยหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาพอพอพอหยุดเลยหมดเวลาครับโอเคครับโอเคครับบทลงโทษนี้ก็มีความสุขกันนะครับทุกคนลงโทษกันสองคนขำกันทั้งดิสนะครับ
ตายแล้ว
เป็นไงถ้าชอบ
ปวดหัวดีปวด
ตายแล้วหมดเวลา
คลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง
หัวดี
หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์เลยนะทุกคนอยากข้างหน้าอยากให้ออกจากที่ไหนคอมเมนต์มาเลยนะบ๊ายบายบ๊ายบายยังไงฝากติดตามช่องทุกคนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย